วันนี้ได้พาทุกคนมาพักกันที่ The Salil Hotel Riverside ตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะ ได้มาพักที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะ เปิดประตูห้องเข้าไปนี่แบบตะลึงค่ะ ห้องสวยมาก cozy มาก ชอบสุดๆ ห้องพักที่ได้จองเป็น type ไหนก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นห้องแบบมี bathtub ด้วยนะคะ และที่ประทับใจสุดๆ สบู่แชมพูครีมต่างๆ เขาใช้ของหาญหมดเลยนะคะ พามาดูของในลิ้นชักกันค่ะ สิ่งที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ ประทับใจสุดๆ ก็คือเตารีดไอน้ำค่ะ แล้วก็ร่ม และยังไม่พอมีชุดนอนเตรียมไว้ให้อีกด้วย ใครขี้ลืมก็คือไม่ต้องห่วง ส่วนมุมโซฟาตรงนี้ก็น่ารักมากนะคะ เป็นวิวสระว่ายน้ำนะ ถ้าไม่มีคนก็คือก้งชิล เช้าแล้วพามาดูอาหารเช้ากันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง รายอาหารก็จะมีตั้งแต่ชีส cold cut ผักสลัดต่างๆนะคะ โซบะเย็นก๋วยเตี๋ยว ของหวานก็จะมีพวก pastry ต่างๆ Danish ขนมปังครัวซองมีหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีซีเรียลอะไรต่างๆ อีกมากมาย ขนมปังปิ้งวาฟเฟิลของคาวก็มีครบทุกอย่างบรรยายแทบจะไม่หมดนะคะ เครื่องดื่มก็ไม่น้อยหน้านะ มีทั้งชาไทย ชาเย็น โอวัลติน โอเลี้ยง นมน้ำต่างๆ มีมากมายค่ะ เมนูไข่ต่างๆ ก็มี Cook to Order นะคะ ก็เลือกได้เลยว่าอยากกินไข่อะไรนะคะ น่าทานมาก นอกเหนือจากร้านอาหารของโรงแรมนะคะ ก็ยังมีคาเฟ่ร้านไอติมชื่อดังอย่างรินทาโร่ มีค็อกเทลบาร์ไวน์บาร์เบียร์บาร์มีครบทุกอย่างเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากไปเดินเล่นที่ไอคอนสยามที่นี่เขาก็มีบริการเรือรับส่งด้วยนะคะ ราคาห้องพักอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะคะ แล้วแต่ช่วงนะ